สวัสดีค่ะ บ้านริมนาชาแนลค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูการเลี้ยงควายแบบปล่อย ของดิฉันนะคะนี่ ค่ะก็ ไอ้ควายฝูงนี้ของดิฉันนี่ดิฉันจะ เลี้ยงแบบปล่อยนะคะนี่ไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือหน้าฝน เราก็จะเลี้ยงให้เขากินอย่างนี้แหละค่ะนี่ หน้าแล้งเราก็จะปล่อยไปตามฝูงเลยนะคะ นี่ไม่ได้ ผูกหรือไม่ได้ ตามไปดูเลยค่ะหน้าแล้งนี่เพราะว่าไอ้ฝูงควาย ที่บ้านเรานี่มันเป็นฝูงใหญ่เนาะฝูงหนึ่งก็ประมาณ200-300ตัวค่ะ เขาก็จะไปตามฝูงนะคะ นี่ทีนี้ไอ้ควายของเรานี่ ไอ้การผสมพันธุ์นี่เขาก็จะ เราไม่ต้องหาตัวผู้มาผสมนะคะ นี่เขาก็จะใช้ชีวิตอยู่กับตัวผู้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่า ในฝูงเป็น 400-500 ตัวก็จะมีตัวผู้อยู่ด้วยเนาะ การตั้งท้องการมีลูกของเขานี่เราจะไม่สามารถไปคุมเขาได้นะคะ เพราะว่า ถึงเวลาเขาก็จะออกลูกให้เรา ปีหัวปีท้ายปีเลยนะคะ ควายฝูงนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวจะ พามาดูบรรยากาศ การเลี้ยงควายวันนี้นะคะนี่ เป็นการปล่อยควายฝูงนี้ให้กินตอนเที่ยงนะคะนี่ นี้ของเราก็จะมีอยู่14ตัวนะคะนี่ หน้าแล้งเราก็จะปล่อยไปเลี้ยงตามฝูงส่วนหน้าฝนเราก็จะ ขังลวดหนามนะคะนี่ให้เขา ลวดหนามของเรานี่ก็มีประมาณ2ไร่กว่าๆนะคะ ที่เราขังไว้นี่ทีนี้เราก็จะ ปล่อยให้เขาเลี้ยงปล่อยเลี้ยงอย่างนี้แหละค่ะนี่ บรรยากาศก็ดูร่มรื่นอยู่นะคะนี่ ทีนี้ไอ้แหล่งน้ำเราก็จะมีสระน้ำให้เขาเล่นอยู่นะคะนี่ เราก็จะ เลี้ยงแบบปล่อยไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือหน้าฝนค่ะ เพราะว่า ไอ้บางทีเราก็เกี่ยวเสริมเขาบ้างเนาะแต่ไม่ใช่ว่าเกี่ยวประจำค่ะ ถ้าเกี่ยวประจำก็คงไม่ไหวกับการเลี้ยงควายนะคะนี่ ก็จะรู้สึกว่าควายที่เลี้ยงแบบปล่อยกับ เกี่ยวให้เขากินนี่ควายเลี้ยงแบบปล่อยนี่จะอ้วนนะคะนี่ ก็ลูกน้อยนี่จะเยอะเลยค่ะ เพราะว่าจะ มีทั้งหมด8แม่เนาะลูกก็ประมาณ8ตัวแล้วก็รุ่นพี่เขาก็จะห่างกันไม่เยอะนะคะนี่ ก็จะรู้สึกว่าไอ้ ลูกเขาจะเยอะกว่าแม่เลยนะคะนี่เพราะว่าเขาจะไอ้ หัวปีท้ายปีนี่แต่ว่าเขาก็ ไม่ได้ผอมเลยนะคะ กับควายฝูงนี้เนี่ยลูกก็อ้วนอยู่ค่ะ ควาย14ตัวนี่ ตัวเมียหมดเลยนะคะโอ้ตัวเมีย13ตัวค่ะตัวเมีย13ตัวผู้ตัวหนึ่งนะคะนี่ ค่ะควายฝูงของเราก็ ฝากกดติดตามกด แชร์กดไลค์ช่องบ้านริมนาชาแนลด้วยนะคะนี่ ถ้ามีอะไร ดีๆดิฉันก็จะลงถ่ายให้ลงให้ทุกท่านได้ดูอีกนะคะนี่ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปด้วยนะคะนี่บ้านริมนาชาแนลค่ะ ก็จะได้ อย่างมากเลยค่ะ3ตัวแสนนะคะนี่3ตัวแสนกว่าบาทนี่ ควายฝูงนี้นี่ ดิฉันจะขายได้เงินแสนทุกปีนะคะนี่ เพราะควายมันเป็นฝูงใหญ่แล้วทีนี้มันก็ทันขายอยู่เนาะปีละแสนแสนแสนกว่าบาทนี่ ไม่ต่ำกว่าแสนกว่าบาทค่ะแต่ละปีก็จะเก็บเลี้ยงบางทีก็ตัวผู้สลับบ้างนะคะนี่ ก็เป็นอาชีพเสริมที่ น่าสนใจอยู่นะคะ กับไอการเลี้ยงควายนี่ ค่ะ จะถามว่าลำบากไหมกับการเลี้ยงควายดิฉันว่าก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ค่ะก็อาชีพ ทุกอาชีพก็ลำบากหมดเนาะ แต่ว่าผลตอบแทนที่ ได้รับจากการเลี้ยงควายดิฉันว่าคุ้มอยู่นะคะนี่ เพราะท่านใดที่สนใจจะเลี้ยงควายนะคะนี่อย่าง น้อยๆเราก็หาตัวแค่นี้มาก่อนนะคะนี่ อันนี้คือท้องแล้วค่ะควายตัวนี้เป็นท้องสาวนะคะนี่ เราหามาตัวหนึ่งก่อนทีนี้ เขาก็จะออกไอ้ ลูกทุกปีนะคะหัวปีท้ายปีค่ะสำหรับควายฝูงนี้ของดิฉันนี่ ก็จะทันใช้อยู่นะคะนี่ค่ะเลี้ยงปีหนึ่ง2 ปีก็ได้ขายลูกเขาแล้วนะคะ นี่ค่ะจะพามาดูอันนี้ก็เป็นน้องคนรองของเขานะคะนี่ ไอ้คนแล้วไอ้ปีนี้ก็จะออกอีกตัวเล็กอีกนะคะนี่ก็อยู่ในกลุ่มตรงทางนู้นนะคะในควาย ค่ะก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจมากนะคะกับการเลี้ยงควายนี่ ค่ะก็มาดูการเล่นน้ำนะคะนี่ ลงอาบน้ำในสระของควายของดิฉันนะคะนี่14ตัวนะคะฝูงควายนี่ ก็หลังจากที่เขากินหญ้าไอ้ กรง ลวดหนามที่เราขังไว้นะคะสวนในสวนเขาก็จะมาลงเล่นน้ำอย่างนี้นะคะนี่ ค่ะ พอเขากินไอ้เล่นน้ำเสร็จก็จะขึ้น กินอย่างนี้นะคะการเลี้ยงควายที่ไม่เหนื่อยนะคะนี่ ถ้าเรามีที่พอที่จะ เลี้ยงควายนะคะก็จะเลี้ยงแบบปล่อยอย่างนี้แหละค่ะนี่ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามาเกี่ยวให้เขากินตลอดนี่มันไม่ไหวค่ะมันเหนื่อย ก็ต้อง ขังทีนี้ก็ ให้เขากินตามธรรมชาติกินแบบปล่อยนะคะ ก็มีทั้งน้ำให้เขาเล่นเนาะ ในการขังของเราเราก็จะขังประมาณ2ล็อกนะคะนี่ก็จะแบ่ง สลับกันให้เขา กินนะคะนี่เพราะว่า 2-3 วันก็จะ สลับกันไปเรื่อยๆทีนี้ฟางเราก็จะเอามาให้เขากินตอนเช้าค่ะ แต่ที่ของดิฉันนี่เขาติดถนนนะคะนี่ ติดถนนที่นี้ไอ้ ฟางที่เราอัดก็มีอยู่ในบริเวณนี้นะคะนี่ การเลี้ยงของเราก็ไม่ค่อยจะยุ่งยากเท่าไหร่ก็ คือมันง่ายกับการต้องบางทีก็ต้องมาดูเขาบ้างนะคะ ก็มาให้ฟางให้อะไรเขากินบ้างก็มันสะดวกเพราะว่าใกล้ถนนอยู่นะคะนี่ ค่ะ การเลี้ยงควายแบบปล่อยที่ไม่ต้องเกี่ยวหญ้าค่ะทั้งเกี่ยวก็เกี่ยวน้อยนะคะนี่ อาชีพเลี้ยงควายนี่บางคนบอกว่า ไม่กล้าปล่อยไว้ดอกเอาที่ไว้ปลูกข้าวดีกว่าแต่ ระหว่างปลูกข้าวนะคะกับ เลี้ยงควายดิฉันว่า เลี้ยงควายเขาจะได้เยอะกว่านะคะทีนี้ การปลูกข้าว บางทีที่ดินที่สูงๆเนาะ ปีหนึ่งนี่แทบจะไม่ได้ข้าวเลยนะคะนี่ ก็จะถ้าจะให้ดีนี่ต้อง ปลูกหญ้าเลี้ยงควายหรือเลี้ยงวัวก็ได้นะคะจะได้ผลผลิตที่ดีมากเลยค่ะการเงินก็ คือดีกว่าทำนานะคะในส่วนของดิฉันว่าอย่างนั้นนะคะนี่ ค่ะก็ ลองดูเนาะ กับอาชีพทำนากับอาชีพเลี้ยงควายดิฉันก็ ทำมาทุกปีเนาะเราก็จะเปรียบเทียบกันได้ว่าดิฉันว่าเลี้ยงควายดีกว่านะคะนี่ แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะต้อง แบ่งที่สูงๆนี่มาปลูกหญ้าเลี้ยงควายดีกว่าค่ะ ค่ะกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ้านริมนาชาแนลค่ะ มาดูการเลี้ยงควายแบบปล่อยของดิฉันนะคะนี่ เขาก็จะกินหญ้าอยู่ที่ ตรงที่ดิฉันขังไว้ทีนี้ก็ถึงเวลาลงน้ำก็จะ พาลูกมาลงน้ำอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย แต่การเลี้ยงควายนี่ถ้าไม่ได้อาบน้ำนี่ควายเขาจะไม่อ้วนนะ ข้อสำคัญก็คือ เขาต้องได้อาบน้ำเนาะถ้าไม่มีแหล่งน้ำพอที่จะอาบใน ที่ที่เราขังไว้เราก็อาจจะทำแหล่งน้ำคือเราจะทำ เราจะเปิดน้ำใส่นะคะเพื่อที่จะให้เขาได้นอนตอนกลางวันนะคะ ก็จะทำให้ควายของเราอ้วนขึ้นนะคะนี่ถ้าเขาได้เล่นน้ำ ถ้าเขาได้เล่นน้ำแล้วก็ กินน้ำ อิ่มๆเขาก็จะอ้วนเองนะคะนี่ ข้อสำคัญของเขาก็คือไม่ใช่ กินหญ้าอิ่มแล้วต้องอ้วนนะคะถ้า เขาไม่ได้เล่นน้ำนี่ควายจะไม่อ้วนค่ะนี่ ก็เป็น เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีแหล่งน้ำให้เขานอนเนี่ยควายจะไม่อ้วนค่ะ จากประสบการณ์ที่เราเลี้ยงมาเนาะก็จะ ต้องมีแหล่งน้ำค่ะถ้าไม่มีแหล่งน้ำก็เทน้ำให้เขา เป็นบวกให้เขานอนเล่นนะคะก็จะทำให้ควายของเราอารมณ์ดีเนาะ ก็จะส่งผลต่อสุขภาพของเขาก็ทำให้เขา อ้วนนะคะเนี่ย